ระลึกรู้หน้าที่เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10อย่างเป็นพื้นๆเป็นพุทธศาสนาชั้นพื้นๆเลยล่ะไม่ใช่ชั้นสูงอะไรเลย นั้นอยากฝากเรื่อง บทเสวนาครั้งนี้ว่าอาตมาคงพูดไม่ได้หรือว่าหลวงปู่คงพูดไม่ได้หรอกไอ้ปรัชญาสูงสุดในการพัฒนาประเทศเพราะว่าไม่ใช่ชนชั้นปกครอง แล้วก็คิดว่าคนมาฟังนี่ก็คงไม่ใช่ชนชั้นปกครองระดับประเทศมาฟัง
ครับ
แต่ถ้าจะให้พูดเรื่องการมีส่วนร่วมในการ ดูแลบริหารจัดการหรือทำหน้าที่ในการพัฒนาประเทศอันนี้น่าจะพูดได้เพราะทุกคนก็มีส่วนร่วมใช่ไหมเพราะทุกคนเสียภาษีหรือเปล่า ว่าทุกคนเสียภาษีทุกคนก็มีส่วนร่วมทุกคนก็มีศักดิ์และสิทธิ์ ก็คือ1คะแนน
ครับ
เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างนี้อาจจะพูดได้บ้าง แต่เรื่องไอ้ปรัชญาสูงสุดในการบริหารจัดการและพัฒนาประเทศเนี่ย มันน่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีหรือท่านรัฐมนตรี คุณก็ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
แล้วคุณตั้งใจว่าจะคุยกับฉันเรื่องนี้จริงๆอ่ะ
ก็เขาให้เรื่อง
แล้วคุณก็คิดว่าฉันเป็นนายกองค์คนที่สองเหรอ ก็คงไม่ไปคงไม่พูดเรื่องนี้ถ้าไปพูดเรื่องนี้แล้วไม่ไป
ครับ
เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรเพราะพูดไม่ได้ในสิ่งคือคนฟังไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ฟัง
ครับ
คนฟังไม่ได้อะไรจากสิ่งที่ฟัง เพราะฉะนั้นอยากฝากคณะทำงานทั้งหลายไว้ถือโอกาสเตือนไปด้วยว่าจะทำอะไรก็อย่าใช้อารมณ์ให้ใช้ปัญญาและหลักการเหตุผลรวมทั้งต้องมีธรรมเนียมทำดีต้องมีธรรมเนียม ถ้าทำดีแล้วผิดธรรมเนียมก็ไม่มีคือก่อนอื่นอย่าเอาอารมณ์ของ ผู้ทำเป็นตัวตั้งในการที่จะทำเรื่องเฉพาะเรื่องการเผยแพร่เนี่ย
ครับ
ต้องเอาคนฟังเป็นตัวตั้งว่าเขาอยากฟังอะไร
ถ้า ถ้าเขา
เขาอยากรู้อะไร
ครับ
แล้วก็เขาจะได้อะไร ถ้าหากว่าเราเอาผู้ดำเนินรายการหรือผู้จัดเป็นตัวตั้งอารมณ์คนฟังเป็นคนพูดเป็นตัวตั้งเนี่ย สุดท้ายคนฟังไม่ได้อะไร อย่างดีก็แค่ได้แค่มาฟังเพลินๆเวลาฉันแสดงธรรมคุณแทนคุณฉันจะไม่เอาตัวเองเป็นตัวตั้งแต่ฉันจะมองว่า
ครับ
ข้างหน้าเขาอยากรู้อะไร แล้วฉันก็จะพูดสิ่งที่เขาอยากรู้และฉันเชื่อว่าเมื่อพูดออกไปแล้วเขาจะเข้าใจ
ครับ
แต่ถ้าเราจะพูดในสิ่งที่เราอยากพูดแต่คนฟังไม่อยากฟังให้พูดให้ตายเขาก็ไม่เข้าใจ แล้วก็อย่างดีก็อาจจะได้แค่ว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาบ
แต่ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งของผมคนเดี๋ยวนี้จะหาคนที่สนใจธรรมะก็น้อยลงทุกวันแล้วก็ถ้าเรา เอาผู้ฟังเป็นตัวตั้งแล้วถ้าสมมติเขาไม่สนใจหรือไม่อยากฟังเลยเราก็ไม่มีโอกาส
ฉันเชื่อว่าคนพูดเนี่ยมีหลักในการยืนอยู่แล้วเขายืนอยู่ในอะไร
ครับ
คนพูดเป็นพระก็ต้องพูดเรื่องธรรมะคงไม่ไปพูดเรื่องว่าทำยังไงผัวกับเมียจะแต่งงานกันมีลูกดก คนไม่พูดว่าทำยังไงจะผสมวัวกับควายให้ได้มาเป็นหมูอะไรคงไม่พูดเพราะฉะนั้นผู้พูดเนี่ยมีหลักยืนของตัวเองอยู่แล้วว่าเขาควรจะพูด
ครับ
ในหลักยืนของเขาอย่างเหมาะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาไปเชิญคนที่จบเกษตรจบวิศวะจบอันนั้นเขาก็ต้องพูดเรื่องเกษตรเรื่องวิศวะถูกต้องไหม
ต้อง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่กังวลแต่ฉันกังวลก็คือว่า คนฟังจะไม่ได้ในสิ่งที่เราพูดและเสียเวลาเปล่ามันไม่คุ้มค่ากับการลงทุน
ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์สอนให้คนจัดงานทั้งหลายได้ตระหนักสำนึกระลึกรู้ได้ว่า คุณจะทำอะไรก็ทำเถอะแต่สำคัญว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคนที่ร่วมกระทำแล้วก็ดูคุณกระทำแต่เขาได้อะไร
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ได้อะไร ต้องถามกลับไปว่าทำไปทำไม เหนื่อยทำไมเพราะเหนื่อยแล้วไม่ได้อะไรมันก็เป็นความเหนื่อยของคนที่ไม่รู้จักเหนื่อย
ครับ
คนไม่เข้าใจว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่อย่างไร เรื่องชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคุณ ถ้าคุณไปในวัน จำคาถาวันไหว้ครูได้ไหม ไหว้ฟังที่บทปรารภคำสอนในวันไหว้ครูกรรมฐานสอนว่าไง
เรียนรู้ชีวิต ศึกษาวิชา รู้ถึงปัญญา นำพาชีวิต
เนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เองเรียนรู้ชีวิต ศึกษาวิชารู้ถึงปัญญานำพาชีวิต จบแล้ว
ที่สุดก็จะกลับมาสู่ชีวิตอีกเหมือนเดิมนะ
มัน ก็ใช่มันมีอยู่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรจะพ้นจากคำความหมายของคำว่าชีวิต
เรียนรู้ชีวิต ครับ
วิชาและปัญญา เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆอย่าให้พ้นจากชีวิตตัวเองอย่าให้พ้นจากชีวิตของเราอย่าพูดสิ่งที่มันไกลจากชีวิตเรา เมื่อครู่นี้ที่คุณมาถามฉันเรื่อง
ครับ
สังโยชน์สิบควรจะถามฉันดีไหม
ครับ
ที่จริงเนี่ยฉันว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบ
ครับพอดีมีคนก็ถามมาผมก็เลยสงสัยว่างั้นจะกลับเรียนถามปู่
แล้วคุณก็มาถามฉันแล้วฉันก็เลยบอกว่า สถานการณ์อย่างนี้อย่าว่าแต่สังโยชน์10เลย
ครับ
สังโยชน์หนึ่งคนก็ไม่อยากรู้แล้วแต่เขาอยากรู้ว่าทำยังไงพรุ่งนี้จะมีข้าวสารกรอกหม้อ ทำยังไงจะให้สังคมครอบครัวเขาอยู่ได้อย่างรอดปลอดภัยในสถานการณ์แล้งแค้นบีบคั้นและเศรษฐกิจรุมเร้าสังคมรอบข้างอันตราย
ครับ
ทำยังไงจะให้ธรรมะกับชีวิตมันบูรณาการแอพพลายเข้ากันแล้วทำให้เขารู้สึกออกไปข้างหน้าก้าวอยู่ยืนอยู่อย่างปลอดคลายแล้วก็ปลอดภัย
ครับ
นั่นคือปัญหาเบื้องต้นถ้าคนเราอยู่อย่างผ่อนคลายปลอดภัยแล้วคำว่าสังโยชน์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากต่อการเรียนศึกษา
ครับ
แต่ถ้าคนเรายังอยู่อย่างไม่ปลอดภัยไม่ผ่อนคลาย สังโยชน์มีความหมายอะไร มันเป็นเรื่องของอีกชนชั้นหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับคำว่าปรัชญาในการบริหารจัดการประเทศ
ครับ
คุณกับฉันควรจะต้องศึกษาหรือว่านายกควรจะศึกษา
แต่อันนี้คือเขาบอกว่าปรัชญาสูงสุดของพระพุทธศาสนาครับที่จะไปใช้กับการพัฒนาประเทศเหมือนกัน
สุดท้ายก็คือคนฟังไม่ใช่เป็นคนทำ
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้น คำว่าปรัชญาในการบริหารประเทศเนี่ย พวกเราควรเรียนหรือว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีควรเรียน
ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
นั่นแหละเหมือนกันสังโยชน์10ก็เหมือนกัน พระอริยเจ้าชั้นพระโสดาสกิทาคาอนาคาควรศึกษาแต่ระดับเราท่านเนี่ยควรศึกษาอะไร นี่พระอริยเจ้าหรือพระเป็นระยะระยะที่นั่งกันอยู่เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นฉันถึงได้บอกว่าคุยอะไรถามอะไรก็ให้มันเป็นรูปธรรมจับต้องรูปคำได้แล้วให้มันเกิดทักษะในการเรียนรู้ให้มากขึ้นดีกว่าที่จะคุยอะไรแล้วก็ให้มันอยู่กับความฝันเหมือนเมื่อครู่ฉันออกมาจากห้องเนี่ยเถียงกันหน้าดำหน้าแดงเนี่ย
ครับ ครับ
เราคุยกันถึงเรื่องว่า น้ำมันสมัยเมื่อ2 เดือนปีที่แล้วนี่บาร์เรลละ150 เหรียญ นะ มาวันนี้เนี่ยมันลดเหลือประมาณ30 เหรียญ35 เหรียญ หรือว่า25 28 เหรียญที่จริงแล้วเนี่ยมันควรจะลดลงมาเหลือประมาณ25 เหรียญแล้วถามว่ามันเป็นอะไรก็ที่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของความฝัน มันเป็นเรื่องของความฝันความฝันที่คนต่างชาติพยายามจะปลุกเร้าแล้วก็บอกให้พวกเรารู้ว่าอีก50 ปีน้ำมันมันจะแพงทุกประเทศก็เลยตุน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  สุดท้ายพอตุนแล้วไอ้น้ำมันที่มันจะมีอีก50 ปีมันก็โดนดูดขึ้นมาจนมันตุนอยู่บนอากาศ คุณลองหลับตานึกดูว่ามันจะหายไปมากกว่าหรือเร็วกว่าไหม
เร็วกว่า
ในขณะเดียวกันเนี่ยคนเขาก็บอกว่ามันเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อ2 วันเมื่อ2หลายเดือนที่แล้วขายวันหนึ่ง 4,000 เดี๋ยวนี้ลดเหลือ 2,000 หลวงปู่บอกกับเขาว่า ไอ้ 2,000 ที่คุณขายอาหารเนี่ย คือ 4,000 ที่คุณขายอาหารเนี่ยเขากินไปขี้ แต่ 2,000 ที่คุณขายทุกวันนี้ได้เขากินแล้วก็ขี้น้อยลง ถามว่ามันเศรษฐกิจไม่ดีอย่างไร มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องขี้น้อยขี้มากก็เพราะว่าเมื่อตอนเศรษฐกิจดีๆน่ะคนมันกินทิ้งกินขว้างกินแล้วไปขี้ไง แต่ตอนนี้พอเศรษฐกิจมันกลับมาเป็นโลกของความเป็นจริงว่าเราไม่ได้อยู่บนความเพ้อฝันเรารู้จักใช้รู้จักประหยัดรู้จัก อดออมเหมาะสม
ครับ
การกินการอยู่การดำรงชีวิตก็เหมาะสมตามฐานุรูปของตนของตนตามความสามารถไม่งั้นเราก็ไม่ใช่กินเผื่อขี้ เรากินเพื่อให้ร่างกายมันอยู่ได้ไม่ใช่คนจนลงแต่คนลดความอยากลง คนไม่ฟุ้งเฟ้อมากขึ้นคือความฟุ้งเฟ้อมันน้อยลง แล้วก็ไอ้ความทะเยอทะยานอยากมันก็น้อยลงเมื่อหลายปีที่แล้วเราโดนปลุกปลอบและใส่หูมาตลอดว่าเราต้องฟุ้งเฟ้อเราต้องใช้จ่ายเราต้องทำให้เศรษฐกิจมันฟู
ครับ
แล้วเราโดนสอนกันอย่างนี้ว่าต้องใช้ถ้าไม่ใช้เศรษฐกิจมันจะล่มสลายแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องไปกู้เขามาใช้
อืม
สุดท้ายก็ต้องไปกู้เขามาลงทุนมาขายให้ได้ 4,000 ต่อวัน 6,000 ต่อวัน 8,000 ต่อวัน แต่ลืมไปว่าเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปวันละกี่ตังค์ก็ไม่รู้ใน 4,000 6,000 ที่ได้กำไรมาหรือได้สตางค์ต้นทุนมาในขณะเดียวกันคนไปกินก็เหมือนกันเราต้องออกไปกินให้ได้เยอะๆเพื่ออะไรอาจจะบอกว่าเพื่อไปอุดหนุนร้านค้าเพื่อไปทำให้เศรษฐกิจมันฟุ่มเฟือยหรือไอ้เฟื่องฟูอะไรก็ตามทีแต่ในมุมกลับกันตัวเองก็ต้องมาใช้หนี้อีกด้วย เป็นณวันนี้ทุกคนกลับมารู้จักคิดน้ำมันไปเลยลดรูปภาพลงมาไง พอคนรู้จักคิดรู้จักอดออมรู้จักประหยัดรู้จักระมัดระวังจาก150เหรียญต่อบาร์เรลก็ลดลงมาเหลือ70เหลือ40เหลือ30เพราะว่าไม่รู้จะเอามาทำไมอ่ะไม่รู้จะตุนเอาไว้ทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะไปปั่นแล้วขายใครไง ความเป็นจริงมันก็กลับมาโลกณวันนี้ไม่ใช่มันเสื่อมลงแต่ว่ามันกลับมาสู่ความเป็นจริงจากดินสู่ดินเนี่ยมันไม่เพ้อฝันแล้วไงนี่แหละคือโลกของความเป็นจริงของเศรษฐกิจสังคม และก็สิ่งแวดล้อมในโลกปัจจุบันมันกำลังเป็นจริงอย่างนี้ทีนี้ถามว่าเราจะอยู่กับมันยังไงในโลกแห่งความเป็นจริงอย่างนี้ก็รู้จักที่จะตั้งชีวิตวางชีวิต ใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
ไม่ใช่ว่ามายืนอยู่บนความฝันเพ้อละเมออยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้คุณอย่ามาถามหาว่าน้ำมันมันจะต้องขยับกระโดดขึ้นมาเป็น150เหรียญต่อบาร์เรลอีกถ้าทุกคนรู้จักคิด
ครับ
ถ้าทุกคนไม่ฝันไม่เพ้อไอ้150เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยมัน demand หรือมัน supply ก็คือมันเป็นความต้องการของตลาดจริงๆหรือว่ามันเป็นการปั่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยคนกลับมาสู่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่คนกลับมาปั่นแล้ว เวลานี้เราไม่ได้กินคือคนขายของอาจจะขายลดลงว่าจาก 4,000 เหลือ 2,000 แต่ 2,000 เนี่ยเขากินแล้วอ้วน เขากินแล้วพออยู่พอกินแต่ไอ้ 4,000 คราวที่แล้วเขากินแล้วเอาไปขี้
ผมนึกออกผมเข้าใจแล้วครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่กลับมาสู่ที่เราบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงมันไม่ใช่ที่ผ่านมามันคือเกินความจำเป็นเกินไป
เข้าใจไหม ไม่ใช่ มันเกินความจริงมันเกินความจำเป็นแล้วมันก็โดนปั่นให้เกิดความรู้สึกว่านั่นมันจำเป็นแต่จริงๆแล้วนะวันนี้เราอดหรือเปล่าเราอดข้าวไหม
ครับ
เราไม่ได้อดข้าวเรามีข้าวกินถามว่าเงินมันใช้ฝืดเคืองมากขึ้นไหม ก็ถ้ายังมีอาชีพมีการงาน อาชีพการงานที่มันมีนั้นมันก็มีอยู่บนฐานแห่งความเป็นจริงว่าเราทำของเราขายแล้วผลิตออกมาไอ้อาชีพการงานที่มันตกก็เพราะว่า มันตกเหตุผลก็เพราะว่าไอ้แรงปั่นมันหมดแรงไง มันก็เลยผลิตของไม่ขายไม่ได้สุดท้ายไอ้นายจ้างลูกจ้างโรงงานทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะแรงปั่นมันก็ต้องกลับ ไปสู่ศูนย์
ครับ
เพราะไม่มีใครจะปั่นให้มันโตไงเพราะฉะนั้นเราคนทำงานในโรงงานนั้นเราก็ต้องกลับไปยอมรับความเป็นจริงว่านี่ธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยเราศูนย์มาตลอดคือมันโดนปั่นมาตลอดแล้วมันน่าจะศูนย์ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปทำงานแล้วด้วย
ครับ
แต่ที่มันยังศูนย์ไม่ได้มันยังมี10มีร้อยมีพันมีหมื่นมีแสนก็เพราะว่ามันปั่นให้เป็นอย่างนั้นไง
ครับ
มันพยายามคือสังคมพยายามหลอกตัวเองแล้วก็ผู้นำในบ้านในเมืองทั้งโลกก็หลอกตัวเองว่าเราต้องพยายาม กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเป็นนิกทางเศรษฐกิจเป็นเสือตัวที่เท่าไหร่ของเอเชียอะไรก็ตามทีที่จริงแล้วนะวันนี้เราไม่ได้ลำบากจนเกินไปคนก็ไม่ได้อดอยากลำบากยากจนจนเกินไป แม้จะถามว่าเอาแล้วเงินทำบุญที่หลวงปู่ได้มันลดลงหรือเปล่าศรัทธาคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสม่ำเสมอมันปูโปรบางวันก็ได้บางวันไม่ได้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่านั่นเป็นหลักฐานในการชี้นำว่าเศรษฐกิจจะดีกับไม่ดี แต่อยากจะบอกท่านที่รักทั้งหลายว่า ชีวิต วิชาปัญญา มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาให้ถ่องแท้จริงๆแล้วเราจะเข้าใจวิถีโลกวิถีธรรมวิถีคิดและวิถีชีวิตอย่างชัดแจ้ง
ครับ
ณวันนี้เนี่ยเราเป็นอยู่อย่างไม่เข้าใจวิถีโลกวิถีธรรมวิถีชีวิตไงเราก็เลยคิดว่าบางคนนี่ถึงกับฆ่าตัวตาย ตกงานหน่อยเดียวไม่มีงานทำไม่มีเศรษฐกิจไม่มีทั้งที่ข้าวก็ยังมีกินบ้านก็ยังมีอยู่
ครับ
เพียงแค่ไม่มีรถนั่งเฉยๆเท่านั้นแหละ เสียศักดิ์ศรีเสียหน้าเสียความรู้สึกหลวงปู่ยังฟังแล้วก็ยังงงอยู่ตอนเขาเกิดมาจากท้องแม่นี่มันเอาหน้าใหญ่มาขนาดไหน มันเอาศักดิ์ศรีเอาชื่อเสียงอะไรมาออกจากท้องแม่มาถึงเราบอกว่าเสียไป ถ้าเสียไปนี่มันแสดงว่าเรา ของเก่ามันได้มาเยอะ พอเอาช้อนเงินช้อนทองมาจากท้องแม่พอมาอยู่เล่นอยู่ไปอยู่ไปจากช้อนสเตนเลสมาเป็นช้อนสังกะสีสุดท้ายก็ไม่มีช้อนอย่างนี้จะเรียกว่าเสียแต่นี่ออกจากท้องแม่แก้ผ้ามาทั้งหมด ที่นั่งอยู่นี่มีใครใส่ผ้า